คนแบบมาขอ ซื้อยังไง
อ่า
เออยังไงแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือ คือเป็นเรื่องปกติครับพอดีเราสายทุบสายหุ่นอยู่แล้วไง
อ่า สายหุ่นนะเออ
ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นแล้วพอดีผู้จัดการเนี่ยแล้วผมก็จะลงเบอร์ไว้นะว่าเป็นเบอร์ผู้จัดการโทรมาซื้อผู้จัดการผม
แล้ว
ว่าแบบว่าเฮ้ยในอยากติดต่อในที่ขายไหมอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็ แต่ว่าเราไม่ได้รับเองนะผู้จัดการเป็นคนรับก็แบบนั่นแหละก็เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วผมก็บอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เราไม่ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
เป็นมูลค่าเท่าไหร่เขาติดต่อมา
ก็คงยังไม่ได้คุยเรื่องราคา
อ๋อ
คือไม่ได้ไปถึงเรื่องราคาไงก็คือแบบว่ารู้ว่าไม่ชอบไม่โอเคอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็จบไปอะไรเงี้ยผมไม่ได้รับอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแหละเพราะว่าคนก็จะมองภาพเราว่าเออเห็นหุ่นเนาะมีซิกผงซิกแพคอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าเออเผื่อจะรับงานแบบนี้ไหมเออ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า เออแบบฟุก
เผื่อฟุกอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราเจอแบบนี้บ่อยไหมคะก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย
คือคือมีช่วงมีช่วงที่สมัยก่อนก็คือผมจะชอบเปิดดู direct นะว่าใครจะ direct นู่นนี่นั่นมาเนี่ยแต่ตอนหลังไม่เปิดแล้วคือคือเคยเจอเคยเจออยู่ภาพหนึ่งแล้วไม่เปิดอีกเลยก็คือผมเคยเจอฝรั่งที่แบบว่าหกสูง
อ่า โอ้โห
หกสูงเออโชว์
ฟุกสูงโชว์เลยเหรอ
เออโชว์หลามาเลยแบบผมแบบโอ้โหยภาพติดตาว่ะหลังจากนั้นคือแบบไม่กล้าเปิดจริงๆแล้วก็
เออเออเออ
อะไรหลายอย่างไม่รู้พี่เป็นพี่เป็นผัวหนูแล้วนะหนูทำของใส่พี่เรียบร้อยแล้วนะพี่จะต้องรักหนูคนเดียวแบบก็เลยแบบเฮ้ยไม่ดูดีกว่าเดี๋ยวจิตตก
โอ้ อ๋อแสดงว่าเราก็ค่อนข้างรับมือกับมันได้ดีกับเรื่องพวกนี้แล้ว
เออก็แหละ ใช่ครับผมก็จะมองว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องขบขันแหละก็คือมองให้เป็นเรื่องบวกแล้วกันเออว่าโอเคเขาคงชอบเราแหละแต่เราก็จะไม่ไม่ไปตอบโต้ไม่ไปโต้ตอบอะไรต่างๆแล้วก็มองเป็นเรื่องแบบเออโอเคเขาเขาคงชอบเราจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า อืม อื
ครับประมาณนั้น
ม
ก็เลือกปล่อยผ่านไป
ปล่อยผ่านแล้วครับใช่ครับเพราะว่า
แสดงว่าไม่ได้เช็ค ดี เอ็ม แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่เช็คแล้วครับก็คนชอบบอกว่า
อ่า
ดี เอ็ม มาทำไมไม่ค่อยอ่าน <laughs> คือจริงทุกวันนี้ผู้จัดการต้องบอกว่า
เออ
ไนกี้เดี๋ยวจะมีเบอร์นี้นะโทรไปเพราะว่าเพราะไม่ชอบรับโทรศัพท์คนอื่นอีกเพราะกลัวเป็นมิจฉาเยอะ
อ่า อ่า
อ๋อ
มิจฉาโทรมาเต็มเลยก็ขี้เกียจรับ
อืมอืม
ก็ผู้จัดการจะบอกว่าเออเดี๋ยวมีพี่รายการนี้นะโทรมาสัมภาษณ์นะเขาก็จะแบบเป็นขบวนการในการที่จะเออพี่จากรายการเนี้ยผมก็ยังไม่รับอีกนะบางบางบางเบอร์เงี้ยก็อะไรวะเนี่ย
เออ เออเออเออ
เออก็จะเขาจะเออพี่มาจากรายการจุดๆๆนะคะขอสัมภาษณ์ไนกี้หน่อยนะคะเบอร์นี้รับสายพี่หน่อยครับ
เออ
<laughs> ประมาณนี้ครับทุกวันนี้ก็อยู่แบบนี้
อ่ะเป็นเรื่องอารมณ์ความรักเราบ้างเราเราตอนนี้เป็นไงบ้างมีคนคุยไหมหรือว่ายังไงเห็นโสดมานานมากแล้ว
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีนะครับก็ก็อย่างว่าแหละแต่ว่าอยู่กับผู้ชายตอนเนี้ยถ่ายถ่ายรูปกับผู้ชายไม่ค่อยได้ถ่ายปุ๊บเป็นประเด็นทันที
อ่าล่าสุดเลยเมื่อช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณเจ๋งบิ๊กแอดยังไงคะ
เออ
คนแซวสนั่นเลย
ความรักครั้งใหม่ของผม
ยังไง
<laughs> ไม่ไม่ใช่คือคือประเด็นเหมือนกับว่า
เออ
วันวาเลนไทน์นะแล้ว
อืม
เราทำงานด้วยกันไงแล้วก็มาเจอกันในวันวาเลนไทน์แล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นอย่างเงี้ยแหละก็ถ่ายถ่ายรูปเล่นๆแบบเออนะพี่เจ๋งนะเราแบบ
อืม อืม
จากเราควรจะต้องไปเดทหรือไปอะไรกับเอออย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าพอดีมาเจอกันในวัน
อ่า
อ่า
วาเลนไทน์ไงมันต้องมาทำงานด้วยกันแต่ก็เลยเป็นประเด็นไป
อ๋อเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ไป
ขำๆเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่
พี่เจ๋งว่าไงบ้าง
พี่เจ๋ง happy <laughs> ผมก็งงกับแกมากแก happy แกก็หัวเราะแกก็ยิ้มอะไรเงี้ยครับ
เอ อ วายวายต้องเข้าแล้วไหมมีคนมาเม้นไหมครับไปทางวายเลยไหม
ซีรีส์ ซีรีส์วายต้องมาแล้ว
โอ้โหต้องมาแล้วล่ะจริงๆจริงๆแล้วเราก็ก็ไปคาบเกี่ยวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะแต่ว่าก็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 มีเวลาก็จะไปเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเราก็โอเคอยู่แล้ว ใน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 ความเป็นวายครับผม
อือฮะ
แฟนๆแบบว่าแบบว่ามีอันนี้อีกไหมคะแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเขาคอมเมนต์นะอยากให้เป็นคู่จริง <laughs> ส่วนใหญ่ แต่เขาคงชอบเขาคงชอบเคมีผมกับพี่เจ๋งมั้งเออแต่ผมก็มองว่าเดี๋ยวนี้คือเราเรารู้สึกว่าโลกมันเปิดขึ้นเนาะความรักมันมันหลากหลายรูปแบบแล้วตัวเราเองเราก็คือเราเราตอบไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้เราเรา คือสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราชอบโอเคเราชอบผู้หญิงแต่สมัยเนี้ยความรักมันมันมันไม่มีขอบเขตอะครับผมก็รู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันมันก็โอเคนะครับสำหรับเรา
แสดงว่าตอนนี้มีเริ่มหวั่นไหวอ่ะ
รู้สึกว่า บอกเออจะจะมองว่าไม่ได้ปิดกั้นแล้วกัน
เออ
ไม่ได้ปิดกั้นเรื่อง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 เพศแล้วกันครับเพราะผมรู้สึกว่าเออเนาะ มันมันดูธรรมชาติดีอ่ะ
เออมันเจอ moment กับผู้ชายคนไหนที่เรารู้สึกว่าเออเออแบบการอยู่กันแบบเพื่อนผู้ชายมันก็โอเคเหมือนกัน
มัน ครับ น่าจะกับพัดชามั้งครับเนี่ยตอนเนี้ย เออ
entertain ไงได้ความ entertain
ใช่เขา entertain ดีนะแล้วผมรู้สึกว่าเออพออยู่กับเขาเนี่ยแล้วได้ทำงานด้วยกันเนี่ยผมผมเจอเขาค่อนข้างบ่อย นะครับหลายรายการด้วยแล้วก็อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกับกับพัดชาเป็นอะไรที่แบบเออเป็นเป็นเป็นความสุขที่ดีนะแล้วเวลาอยู่ใกล้เขาผมก็รู้สึกมีความสุข
เนี่ยเขาหวั่นไหวแล้วเนี่ย
เออแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะผมแบบผมรู้สึกดีกับแอบรู้สึกดีกับเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้
ว้า
ย
<laughs> เออมันรู้สึกดีครับรู้สึกดี
ใช่ปะเนี่ย
เออมันก็เลยแบบนั่นแหละฮะ
ไม่ปฏิเสธด้วย
เออมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันก็เลยก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงครับผม
มีแววจะรับงานคู่ไหมคะไนกี้พัดชา
ก็ ก็คุยกันอยู่นะครับ <laughs> ไว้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 มันเอ่อสัมพันธ์มันมันมันมากกว่านี้ก็ก็ก็โอเคครับ
อ่ะ
กลัวไหมว่าคนจะมองภาพไนกี้แบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบอาจจะมีสาวสองเข้ามาหาเรามากขึ้น
คือ
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือคือผมไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ทุกชีวิตมันแสนสั้นอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตให้มันมีความสุขดีกว่านะครับอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อะไรที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเรา happy เราก็โอเคแล้วครับไม่ได้ไม่ต้องคิดไม่ได้มองไปไกล
แล้วส
ครับ
แล้วสเปคของเราแบบเนี้ยจริงๆอ่ะเราชอบคนแบบไหนอะสเปคเราแบบที่จะมาครองหัวใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่แต่ว่าแค่รู้สึกว่าใครก็ได้ที่เข้าใจเราแล้วก็คุยแล้วก็
คลิกกันอะ
ทำให้เรามีความสุขคลิกกันอย่างเงี้ยครับมันก็พอแล้วทุกวันนี้ไม่ได้มองแล้วว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายสูงต่ำดำขาวไม่ได้มองครับแต่มองแค่ว่าเฮ้ยเราคุยกันแล้วเราเรา happy เรามีความสุขกันก็พอครับ
อ่ารับได้หมด
รับได้หมดครับ
อ่านเรื่องซีรีส์นิดนึงพริตตี้
ครับ ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา love scene แบบแซ่บมาก
กับติช่า
เออยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นก็แทบไม่ย่อย
ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นเป็นความแซ่บนะครับพิตตี้ลวงเล่ร้ายนะครับก็ได้เล่นกับติช่าด้วยน้องติช่าก็รับประกันอยู่แล้วว่าว่าน้องติช่าก็โอ้โหเป็นเป็นนางเอกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เข้าฉาก love scene แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะอะไม่ต้องแบบเออน้องจะโอเคไหมน้องจะยังไงเนาะติช่าบอกว่าพี่หนูโอเคนะโอเคโอเคถ้าน้องโอเคพี่โอเคเลยนะอะไรเงี้ยเราเราก็ก็จอยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฟังแค่ผู้กำกับว่าผู้กำกับต้องการอะไรแล้วมันก็เป็นเป็นฉากที่แบบมันเป็น long take อ่ะมันเป็นความเร่าร้อนที่แบบแบบ long take แล้วมันก็รู้สึกว่าผู้กำกับชอบมาก
ก็คือต่างคนต่างเป็นงาน ในเรื่องของ
<laughs> เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าต่างคนต่างมีประสบการณ์
การ
นะครับมีมีประสบการณ์แบบนี้แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเออซีนมันออกมาสวยอ่ะผมว่ามันมันเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็เป็นแบบ long take ที่สวยมากเขาบอกผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดแบบคนที่ดูงานบอกชอบมากซีนซีนนี้ครับก็ร้อนแรงอยู่แต่ก็อยากให้ไปติดตามในเนื้อเรื่องอีกนะว่าความเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เคย bad boy มาก่อนแล้วต้องมารักกับพิตตี้อ่ะ มันจะจบลงแล้วก็จะจะเป็นแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยกับทางช่องวันครับผม
แล้วตอนต่อไปพอจะแง้มๆได้ไหมว่าความแซ่บมันจะแบบเพิ่มขึ้นระดับไหน
คือมันจะแซบขึ้นมันจะยิ่งแบบการประชะการฟาดฟันบทบาทระหว่าง น้องกวางเดอะเฟสกับติช่านะครับแล้วก็ส่วนตัวเราเนี่ยก็ก็มีความ รุนแรงเร่าร้อนอยู่แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะค่อยๆระอุขึ้นไปอีกนะครับใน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 บทบาทในละครในซีรีส์เรื่องนี้ครับผมก็ ไว้ไว้ติดตามแล้วกันเนาะว่าว่ามันจะแบบไปในทิศทางไหนครับผมแต่รับประกันเลยรับประกันโดยติช่าได้แหละ <laughs> แล้วก็ไนกี้นิธิดลครับผม